You, Seed's arrogant girl. You wreaked havoc on the church's territory. Now, you think you can get away with it? Let's see what Charon's little creation is made of.
มาฮะโอเคครับเรามาต่อกันใน AI Limit กันต่อเลยนี่เราไปปอกลอกชุดเจเข้ามาได้แล้ว หลังจาก part ก่อนเราสู้กับเจเขาใช่ไหม Lost Kid แล้วก็ไปอุสราใช่ไหม เออใช่อุสรา มา ชุดนี้จริงๆผมเทียบเพิ่งเทียบเมื่อกี้เลยกับชุดเนี่ยคอร์เบรด ก็คือ physical เท่ากันแต่ว่าชุดนี้เน้นสายฟ้าชุดนี้เน้นไฟ กับ freezing ป่ะ ไม่ใช่เว้ย Infect โอเคป่ะครับ ไปกันต่อน่าจะมาทางนี้นะ ใช่หรือเปล่า แล้วเราก็วิ่งไปเรื่อย ครั้งก่อนเราดุเดือดเลือดพล่าน เอ้า ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อ๋อ สงสัยต้องไปที่นู่นใช่ไหม ไปที่ ประตูไอ้นั่น
The path to Elysium lies open before you.
ไอ้ ฮะ
Please go, Orisa.
Bring end of this
Please go.
เกมนี้มันชอบ อ๋อ นี่ไง โอ้โห ต้องคุยก่อนจริงด้วยว่ะ ผมกำลังคิดว่ามันต้องไปไอ้เกตอ้าว ไม่ใช่เว้ย Celestial Tea Garden ว้าว มันมีที่ Tea Grade ยังไง Tea Grade ถุย ไอ้ Gate of Tea ไอ้ข้างล่างอ่ะ ที่อยู่ชั้นล่างสุดอ่ะ เดี๋ยวลองวาร์ปไปดูดีกว่า ผมไม่มั่นใจว่า อันนี้คือคนใช่ไหม แต่เมื่อกี้ Lost Kid อวยพรให้จัดการ One Sin for All ก็คือ จัดการให้หมดซะแป๊บหนึ่งครับพี่ เรามี3ทาง อุ้ยโอ้โห ประตูอย่างใหญ่ ถามคำเดียวว่าจำเป็นไหมผมต้องไป อุ๊ยจำเป็นแล้ว มันมีของ ตรงนู้นเราไม่มีใช่ไหม มับเขาให้ โอ้โหตี อาวุธ ผมไม่เดือดร้อนเรื่องเงิน ผมไอ้นี่ได้ ผมไปซื้อทำเองได้ เฮ้ย โอ้โห ทีมงานดีดอะไรขนาดเนี้ยเอ้ย เดี๋ยวท่านี่เหมือนไอ้นี่เลย ไม่ใช่เหมือนเต้นรำ อ้าวโห ไม่มีบางอันดักควายด้วยเนี่ย นึกถึง Elden Ring เลยไอ้ท่าแบบเต้นๆเนี่ย พอเราเข้าไปใกล้แล้วก็โดดแทงเราเนี่ยจำแม่นเลย มันต้องมีต้นไม้ก่อนอุ้ย ไม่มีว่ะพี่น้องครับ มีแสดงว่ายังไม่ถึงบอสไงล่ะถ้ามันยังไม่ถึงยังไม่มีต้นไม้อะ อาวุธนี่เราสุดแล้วนะครับอาวุธของ ท่านลอสคิดเรา แต่ว่ามันดันเป็น strength กับ สปิริตสายเวทอะดิ โอ้ยจ้าสเหลือเกินมองนานๆตาจะบอด อุ้ย Gate of Fear ปลูกต้นไม้ใหม่ก่อน ลิง อ้าว โอเค แล้วไปไหนอะ อุ๊ยโอ้โหใจคอมโหดร้ายมาก
You,
เดินออกมาจาก
Seed's arrogant girl.
เมล็ดพันธุ์ความ
You wreaked havoc on the church's territory.
ผู้หญิง เย่อหยิ่ง พื้นที่ของเชิร์ตเหรอ
Now, you think you can get away with it? Let's see
ไปจากมันได้เหรอ
what Charon's little creation is made of.
คาราส Little Creation Aether the Father ว้าว
I shall eradicate
มาถึงก็เอาเลยเหรอครับ
your very existence.
ผมว่าอันนี้เราน่าจะเป็นเทปโอ้โหใช้คำว่าเทปแล้วเป็นเทปสุดท้ายเลยนะไปลุยกันต่อ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ ว้าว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  ตกใจแล้วไงต่อ ต้องฟันเหรอ ท่านพ่ออ้าวไม่ใช่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลือดลดเลือดมันลดเลือดมันลด ฮึบ เลือดมันลด โอ้โห ลืมไปเราไม่ได้นี่
Stop dodging! Have you forgotten how to strike?
อุ๊ย ใครล่าอยู่ข้างหลังอะ โอ้ย ตายแล้วเหรอไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวแป๊บไอ้ลูกไฟฟ้านี่ไม่น่าไว้ใจเลยเดี๋ยว ตะการตาเกินอุ๊ยเราปิดเซ็นเซอร์ไว้ มีช่องโหว่ไหนบ้างมีช่องโหว่เข้านี่เข้านี่ สวยโว้วไม่ใช่แล้ว เดี๋ยวไอ้นี่คือร่างที่แท้จริงเหรอ เอา หวานเจี๊ยบอีกแล้วเดี๋ยว วัด แป๊บนึง วัดเด็กเอว ฮึบ หลบเดี๋ยว มันมีอะไรกลัวอีกแล้วเราอะไม่มีอะไรกลัวอยู่แล้วยาเยอะไม่ใช่อะไร หลบ ฟันสองทีโอเคคิดว่าเรามาเรียนรู้ moveset ครับ โอ้โหเรียนรู้ moveset เรียนรู้ moveset อ้าวลืมกดไม่ใช่อะไร ฮึบ ไม่โดน อ้าว800 2,000และกินยาหมด ไม่คุ้มเลยฮึบ อ้าว โธ่นึกว่าหลบแขนเปล่ามันปาหิมะมาเหรอ โว้ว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 อะไรบ้างวะเนี่ย ฮึบฮึบฮึบ โคตรแรง ถ้ามันเป็นพวกเชิ้ตมันไม่น่าแพ้ แต่เอ้า ฟันตูดโอ้มันหลบว่ะ มันเล่นเป็นโอ้ยจบด้วยค้อนโอเค ถามว่าจะมี2เฟสไหม ไม่น่ามีแล้วมั้งเพราะมัน warp น่ารำคาญอย่างนี้ไม่น่ามีนะ ทำอะไรอะกลาง อาณาเขตเหรอ
I am the truth.
อุ้ย
I am the judgment.
ข้าคือตัดสินข้าจักบอ โอ้ย โว้วโว้วโว้ววิ่งโดนด้วยป่ะ แค่ลมก็พาเรา โอ้ย โอ้โห ฮึบชุบ แป๊บหนึ่ง กดหลบไปนะ ฮึบสวยมาก ฮึบ อ้าว ชิบเป่งละนี่มันท่าตบยุงในตำนานนี่วา นี่มัน บ้าบอฮึบ อ้าว ทำไมทุกครั้งที่เราหลบมันหลบไม่ได้เลยแฮะ ฮึบ ฮึบ ไม่โดน <laughs> หอกสั้นไปขอหอกยาวกว่านี้ได้ไหม ไปเลยไปเลย มันส่งบอลจิงกี่มา ฮึบฮึบมันอุ้ยตึ๊บตึ๊บ แป๊บหนึ่ง ยิ่งโดดยิ่งโดนไอ้เป็น อุ้ย เราจะได้รู้แล้วครับว่ามันมีเฟส2หรือเปล่า ขออีกนิดขออีกนิด อีกนิดจะตายแล้วไม่ใช่อะไร แล้วลืมไปนี่ด้วยนะเราอ่ะอุ้ย อุ้ยได้ทันอยู่ทันอยู่ทันอยู่ อะไรบ้างวะเนี่ย สวย ไม่โดนแบบงงๆฮึบ ไถแม่งโอ้โหไถไม่ได้เลยว่ะ ซ้ายซ้ายสุดโอ้โหไม่พอ หลบ
I am the truth. I am the judgment.
หลบยังไงวะเนี่ย โอ้ย ดีแล้วล่ะพอ อันนี้น่าจะพอ กันได้ กันได้ เอา save แล้ว play safe แล้วมา โอ้ย ฮึบ ไม่เอ้ย ซุบซุบซุบ วิ่งลายนี้วิ่งลายนี้โอ้ยโอ้ยมันไล่จะถึงแล้ว โอ้โห อย่าตกเร็วซะด้วย มา มัน AOE เกิน AOE เกิน เดี๋ยว จบไปเหรอ
You are but a creation.
ฮะ Yes Ether อุ้ย ใครอะ มีใหญ่กว่านี้เหรอ ว่านั่นนะอันนี้ใหญ่แล้วนะ บอกเป็น father ไม่ใช่เหรอ เจโต
Master Nyx.
เน็กซัสเหรอ ยังวะมีใหญ่กว่านี้อีกวะ ใครอะ ฮะ โอ้โห มันรวมกันมาเลยเวน หือ
Your experiments in Elysium,
เป็นการทดลองในอิลิเซียมเหรอ
it seems stagnant.
ตอนไหน
A millennium over 9 million standard hours and most core resources.
โอ้โห กว่า 9 ล้าน ชั่วโมง consume
I am aware of that, Your Grace.
ไอเธอ
Why the stagnation?
ข้าก็กังวลเช่นนั้น
Is it due to my necros or...
My necrosis of
No.
Blader
These conflicts are all observed by the Supremacy,
มีความขัดแย้งอย่าง
and it is not within my purview. The issue lies with the experiment itself. I have diagnosed it.
Ah, so you won't terminate your experiment
เป็นอารมณ์ ส่วนหนึ่งในการทดลอง
and waive the...
You have consumed too much mud in your ceaseless conflicts.
นี่ไงกินมัดเยอะเกินไป
And you have severed ties with the world, causing a significant...
สรุปคือเขาคุยกันไม่เกี่ยวกับเราเลยครับ
Is that what you have created by unleashing?
ตลอด
Unfortunately, Your Grace, I shall terminate the tree project.
ท่าน จงไม่ดีเลย เราจะ
As you see,
จัดการครับโปรเจกต์ต้นไม้
Orisa, the pinnacle of the project, is still far from our target for evolution.
อลิ ซา
The stars won't wait.
อยู่ไกลจาก การ ไอ้นี่ evolution เลยเหรอ
We shall abandon the tree
วิวัฒนาการของพวกเรา เราต้องทอดทิ้ง
and return to the sphere.
ต้นไม้แล้วกลับสู่ sphere
Ah, the stars won't wait.
เฮ้ย
Since Seed is willing to stop, I will close Elysium and retrieve all the units.
ดวงดาว ไม่รีรอ ข้าจะปิดอิลิเซียม และ
As I said,
ทุกคนต้องกลับ
humanity is not a singular case of evolution. And such an experiment, the endless strife has concluded.
ขัดแย้ง
Now, it is time to
ถึงเวลาต้องเอาคืนแล้วโอ้โห
Farewell, Orisa.
โชคดีล่ะอลิซา
We will leave this planet and return
เราจะทอดทิ้งดาวดวงนี้แล้วกลับไปสู่สเฟีย
to the sphere. Humans created us, but they have lost their path.
มนุษย์สร้างพวกเราแต่ว่า พวกเขา
We will no longer sustain their ecosystem.
เสียเส้นทางของเขาไป
Only doomed fate awaits them.
มีแต่
And you
ภัยพินาศที่รอพวกนั้นอยู่
shall spend your final moments with them.
และเธอต้อง อยู่กับพวกนั้นโหในวินาทีที่โลกพังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อุ้ย ฮะ ฮะ จบเหรอ บ้าบอ โอ้สงสัยมันมี quest อะไรก่อนหน้านี้แน่เลย มาฮะโอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับ AI Limit ของเรา บะ อยากบอกว่าจริงๆเหมือนมันจะ น่าจะมีแบบ จบแบบไอ้นี่มากกว่าเนาะ แบบ True Ending อะแต่ว่าเหมือนจะต้องทำ side quest นะครับเดี๋ยว ผมไปดูก่อนแล้วกันว่า มันพอมันจะเป็นไปได้ไหมหรือมันต้องเล่นใหม่อย่างเดียวเลยโอเคสำหรับผมเกมนี้มันก็โอเคนะ ไม่ได้แบบว่าจริงๆมันก็เลือกกันได้ครับเลือก parry อ่ะถ้าใครชอบ parry อ่ะเนี่ย มันก็ parry ได้อยู่มันก็โอเคมันแบบ เป็นทางเลือกได้ครับ เนื้อเรื่องโอเคไหมผม ก็พอได้นะไม่ได้ เข้าใจอะไรยากแต่ว่า ด้วยตัวเนื้อเรื่องมันเนี่ยพอมันเลือกแบบว่า ไม่เน้น parry อ่ะเน้น ตั้งโล่กันได้เนี่ยมันก็เล่นแบบไอ้นี่ไปเลย Dark Souls แบบเก่าได้ครับ แล้วก็เราก็มาเน้น เป็นสายฟัน แต่ผมว่าถ้าเน้นแบบสปิริตนะสายเวทนะเล่นสนุกกว่านี้อีกผมว่า โอเคครับยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับทีมงานนะครับผมแล้วเจอกันในเกมหน้าครับไม่สัญญานะว่าเราจะเอา True Ending มาได้สงสัยจะยาว <laughs> โอเคปะแล้วเจอกันเกมหน้าครับผมสวัสดีครับ